ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โพสต์ซึ้งถึงพ่อนนท์ครับ ล่าสุดวันนี้นะครับก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official นะครับ ซึ่งลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ไม่พลาดครับที่จะโพสต์อวยพรแล้วก็แท็กไปยังพ่อนนท์ครับ อุ๋งอิ๋งเนี่ยได้โพสต์เอาไว้ว่า
The best gift for me is having been born as your child. Happy Father Day.
ขอบคุณพ่อเด้อจ้าที่ฮักแพงหล่าตั้งแต่วันแรก พ่อคือคนที่หล่าฮักอีกคนนึง ไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะเจออะไร พ่อเข้ามาอยู่เคียงข้างเสมอ สู้ด้วยกันมากับหล่าตลอดระยะเวลาที่หล่าเข้ามาอยู่ในวง ขาดเหลืออะไรนะครับ พ่อก็จะหาให้หล่าตลอด เจอปัญหาใหญ่น้อย พ่อไม่คิดที่จะทิ้งหล่านะครับ ให้หล่าเดินคนเดียว มื้อนี้หล่าอยากจะบอกพ่อหล่าฮักพ่อเด้อนะครับ ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้หลามาโดยตลอดนะครับ พ่อ support หลาคอยดูแลหลาปีนี้หลาขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆ อยู่เป็นกำลังใจสู้ไปด้วยกันกับหลานานๆเด้อจ้าฮักพ่อนนท์เด้อสุขสันต์วันเกิดจ้า แล้วก็แท็กไปยังพ่อนนท์นะครับนนทพันธ์ศรีสันเทียนนั่นเองครับทุกคน โอ้โห อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวันนี้โพสต์ภาษาอังกฤษด้วยนะ นี่เป็นไงครับ ขวัญใจมหาชนของเรานะครับ ทุกคนก็ต้องบอกได้ว่าเนาะเป็นโมเมนต์น่ารักนะครับของวงการหมอลำแล้วก็ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยที่อุ๋งอิ๋งกับพ่อนนท์เนี่ยได้มีการโพสต์ซึ้งถึงกันนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆให้กับเยาวชน แล้วก็คนที่เป็นเด็กกว่านะครับ ทุกคนที่จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการอวยพรให้กับ พ่ออ่ะเสี่ยนนท์ก็ถือว่าเป็นพ่อของอุ๋งอิ๋งอีกคนนึงเลยก็ว่าได้ ซึ่งทุกคนต้องบอกว่าอย่างนี้ เสี่ยนนท์เนี่ยอุ้มอิ่มเจอเสี่ยนนท์ครั้งแรกอุ้มอุ้มอิ่มเนี่ยคิดว่าเสี่ยนนท์เป็นคนที่ เป็นคนที่ดุนะ เอาจริงๆหน้าเสี่ยนนท์ดุนะ แต่จริงๆแล้วเป็นผู้ชายอ่อนหวานมากๆนะครับ แล้วก็พูดเพราะมากๆ เอาใจ เอฟ ซี ทุกคนครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเจอกันตอนไหนรู้สึกอบอุ่นใจเสมอเวลาเจอเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official นะน่ารักมากพ่อนนท์นะครับแล้วไม่หยิ่งเลยตัวจริงพ่อนนท์ไม่หยิ่งน่ารักมากหล่อมากนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนเราได้เห็นแล้วเนาะที่อุ๋งอิ๋งได้มีการโพสต์ถึงเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official ไปน่ารักมากแล้วก็อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับก็ต้องขออวยพรเนาะ ให้เสี่ยนนท์นะครับมีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้เป็นที่รักนะครับของ ทุกคนเลยนะครับในวงขอให้เป็นที่รักของลูกๆเนาะแล้วก็ขอให้เป็นที่รักของคนทั้งประเทศเสี่ยนนท์เนี่ยรองจากบอสโจนะถือว่าเสี่ยนนท์เป็นคนที่มีชื่อเสียงอีกคนนึงเลยซึ่งเป็นเพื่อนบอสโจเวลาเห็นบอสโจที่ไหนเราก็ต้องอยากไปเจอเสี่ยนนท์เป็นคนหนึ่งที่เราอยากไปถ่ายรูปด้วยนะเขาเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่ nice เป็นคนที่มีความอ่า เขาเรียกว่าอะไรไม่ยิงอ่ะทุกคน มีความแบบ น่ารักเสี่ยนนท์นะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เราจะเห็นอุ๋งอิ๋งนะโพสต์แคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษนะ น่ารักมากอุ๋งอิ๋งน่ารักมากวันนี้นะครับแล้วก็เป็นรูปนี้ที่เสี่ยนนท์เอาใช้เป็นขึ้นแฟนเพจของตัวเองเนาะรูปที่คู่กับพ่อนนท์นะครับเป็นในช่วงฤดูหนาวเหมือนกันเขาก็จะมีการใส่เสื้อแขนยาวเหมือนกันนะครับคือเป็นรูปเหมือนกับว่าถ่ายในปีที่แล้วแล้วก็อุ๋งอิ๋งเอามาโพสต์อีกหนึ่งรอบในปีนี้นั่นเองครับทุกคนนะแล้วก็เสี่ยนนท์ก็ยังมาคอมเมนต์ต่อจากจากของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ นะครับเสี่ยนนท์ก็มาคอมเมนต์ต่อของลูกบอกว่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ฮักฮักฮักนะครับแล้วก็ส่งเป็นรูปอีโมจิหัวใจมาแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับก็คือร่วมอวยพรกันเต็มเลยนะวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างๆครับทุกคนที่ เป็นเป็น เอฟ ซี เสี่ยนนท์เนาะก็จะส่งรูปคู่มาเต็มเลยนะครับ น่ารักมากนะครับเสี่ยนนท์น่ารักมากอุ๋งอิ๋งก็จะไปกราบพ่อนนท์เสมอเนาะเวลาก่อนขึ้นเวทีเร็วๆนี้ก็ได้มีการไปกราบพ่อนนท์อยู่นะครับทุกคน น่ารักมากนะครับแล้วก็ วันนี้นะอุ๋งอิ๋งเนี่ย ถือว่าน้องนะครับเข้ามา เจอ พ่อพ่อแม่แม่ในวงเนาะคือเราจะเรามองว่าคนในวงอ่ะมีแต่คนดีทั้งนั้นเลยแล้วก็เอ็นดูแล้วก็รักน้องทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะเสี่ยนนท์เราไม่เคยเห็นทิ้งน้องไปไหนคอยปกป้องลูกสาวตลอดเวลาลูกสาวเจออะไรนะครับพ่อนนท์ก็จะอยู่เคียงข้างตลอดเราจะเห็นแบบนี้มาโดยเสมอนะครับเสี่ยนนท์แล้วก็เสี่ยนนท์เนี่ยถือว่าเป็นขวัญใจมหาชนอีกหนึ่งคนเลยที่แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยรักมากๆนะทุกคนเนาะเพราะว่าเสี่ยนนท์เป็นคนที่แบบ คือพูดดีแล้วก็ขายบัตรได้อะเออมีความสามารถอย่างหนึ่งคือขายบัตรกลุ่มปิดแล้วคนซื้อนะบอสโจบอสโจพูดแบบนั้นว่านะเสี่ยนนท์เวลาขายบัตรเนี่ยทำไมคนถึงซื้อแล้วก็เวลาที่อ่าบอสโจขายเนี่ยทำไมไม่มีคนซื้อนะอ่ะเป็นอย่างนั้นไปอีกนะครับทุกคนก็ อันนี้เราไม่ทราบเนาะว่าเสี่ยนนท์เนี่ย อายุเท่าไหร่แล้วใครทราบบ้างคอมเมนต์มาหน่อย นะแต่เสี่ยนนท์คือหน้าเด็กมากตอนนี้อุ้มอิ้มยังไม่รู้เลยว่าบอสโจเนี่ยอายุเท่าไหร่ นะครับเรายังไม่รู้เลย เป็นเป็นเป็นเพื่อนกันกับเสี่ยนนท์นะครับทุกคนเนาะเนี่ยเสี่ยนนท์ก็ มากดไลค์กดหัวใจให้อุ้มอิ้มอยู่นะครับ น่ารักครับเสี่ยนนท์น่ารักวันนี้อุ้มอิ้มก็ขออวยพรให้เสี่ยนนท์เนาะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็เป็นที่รักของแฟนคลับแบบนี้ตลอดไปนะครับเสี่ยนนท์คือ ถ้า บอสโจร้อนเสี่ยนนท์ก็จะเป็นคนเย็นเนาะจะเป็นแบบนั้นอ่ะเราจะเห็นแบบ เพื่อนเขาแบบมีโมเมนต์แบบนี้เสมอนะครับเป็นเพื่อนรักกันแล้วก็เขาจะเซอร์ไพรส์กันบ่อยๆมีช่วงหนึ่งที่เสี่ยนนท์แบบเซอร์ไพรส์ห้องพัก บอสโจนะครับเป็นห้องพักแบบหรูเลยนะครับนะแบบอยากทำให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากนะครับน่ารักมากสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนใครดูคลิปอุ้มอิ่มข่าวกระแสอยู่ ส่งคอมส่งคอมเมนต์มาได้คนละหนึ่งคอมเมนต์เนาะอวยพรวันเกิดให้กับเสี่ยนนท์นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยอุ้มอิมก็คือเอาโพสต์ของอุ๋งอิ๋งเนาะมา มาเล่าให้ทุกคนฟังแบบสดๆเลยน้องเพิ่งโพสต์ในเมื่อกี่วินาทีที่ผ่านมา ซึ่งซึ่งน้องเนี่ยบอกว่าไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรเสี่ยนนท์ก็จะอยู่เคียงข้างเสมอนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆอยู่เป็นกำลังใจสู้เป็นนำกันกับหลาอีกคนโดนๆเด้อจ้าอีกโดนๆเด้อจ้าฮักพ่อนนท์เด้อสุขสันต์วันเกิดจ้านะครับทุกคนน่ารักมากอุ๋งอิงก็จะใช้เป็นรูปนี้นะครับ นะครับโพสต์กับพ่อนนท์เนาะ น่ารักมากจริงพ่อลูกคู่นี้เขา เขาเป็นแบบเวลาเจอกันเนาะ เวลาเจอกันอุ๋งอิงก็จะชอบหยอกพ่อนนท์แล้วพ่อนนท์ก็จะชอบหยอกอุ๋งอิงคือเป็นโมเมนต์น่ารักมากอะทุกคน นะขอบคุณที่ฮักแพงหล่าตั้งแต่เมื่อนี่วันแรกและพ่อคือคนอีกคนหนึ่งที่หล่าฮักนะครับ แล้วก็พร้อมอยู่เคียงข้างหล่ามาโดยตลอดนะครับเนาะ เอาจริงเสี่ยนนท์เป็นคนมุ้งมิ้งนะ นะเราว่าเราเสี่ยนนท์เป็นคนมุ้งมิ้งคือเรามองจากภายนอกเหมือนเสี่ยนนท์เป็นคนดุนะเหมือนหน้าดุแต่จริงๆเราไม่ดุเลยเป็นคนใจดีมากเหมือนบอสโจนั่นแหละครับเขาถึงเป็นเพื่อนกันได้เขาเป็นคนใจดีใจกว้างเสี่ยนนท์เนี่ยไม่ว่าใครจะไปทักทายไม่ว่าใครจะเข้าหาเสี่ยนนท์คือยินดีต้อนรับหมดแล้วก็พูดด้วยหมดเป็นคนที่ไม่หยิ่งเลยน่ารักมากกุ้มอิมชอบมากแล้วเวลาไปเจอเสี่ยนนท์ก็จะได้รับแต่พลังบวก นะครับได้รับแต่พลังบวกจริงๆเนาะให้ ให้เราแบบได้กลับมาชื่นใจอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนเนาะสำหรับเสี่ยนนท์สำหรับวันนี้เนาะอุ้มอิมก็อยู่ที่เกาะล้านครับทุกคนวันนี้มาทำงานครับเป็นงานรีวิวรีสอร์ทนะครับเขาเชิญมาก็ ดีใจมากๆนะครับวันนี้นั่งเรือมาแบบโอ้โหสปีดโบ๊ทคือขับ จวดจาดมากนะครับทุกคนเนาะก็สำหรับวันนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อิ่มข่าวกระแสอีกเหมือนเดิมนะครับ